สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ สงเสน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนทานโตวัฒนวิทย์ วันนี้จะมาทำการเสียบข้างทุเรียนค่ะ ไปดูกันเลย
อุปกรณ์หนึ่งพลาสติกพันยอดทุเรียน มีด ใบมีด ยอดทุเรียน
หนึ่ง เลือกต้นพันธุ์ที่แข็งแรงและสมบูรณ์ สอง กรีดลำต้น สาม ลอกเปลือกออก สี่ เฉือนยอดทุเรียนทั้งสองข้าง ห้า นำยอดทุเรียนมาเสียบที่ต้นที่เรากรีดไว้ หก นำพลาสติกมาพันให้รอบจนถึงปลายยอดที่เราเสียบไว้ เจ็ด เมื่อครบ ยี่สิบห้า วันแล้วแกะพลาสติกออกและดูว่า ยอดทุเรียนติดไหม ถ้าติดให้ตัดยอดต้นกล้าออก